สายตึงสายตึงงัดเลยครับ เอาให้ได้นะ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เฟียสโดนแล้ว เอาให้ลอย นี่ โอ้ ฟีไลน์สายวิ่งครับ โอ้พี่ เยอะมาก ดู ท่านผู้ชม ดับแรกต้องฝึกผสมขนมปังก่อนนะ
เหมือนเชฟใช่ไหม
ใช่
ล้างจานใหม่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าเหนียวเกินไปขนมปังก็ไม่แตก ถ้าเละเกินไปแล้วก็ตีออกลำบาก ต้องเอาให้มันพอดีพอดี โอเคสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมพบกับผม Tao Lifestyle Fishing วันนี้ผมจะพาน้องที่บ้านนะครับมาตกปลาด้วยนะมือใหม่ครับ ไม่มีโอกาสพาน้องเข้ามาเพราะว่าหยุดงานไม่ตรงกันนะครับผมแต่วันนี้มีโอกาสก็เลยพามาด้วยนี่น้องอยู่ข้างหลังนี่นี่ครับผมน้องเฟียส วันนี้พาน้องเฟียสมาตกปลานะครับ ครั้งแรกของเขาเลยนะครับผมเขาบอกมาอยู่ออสเตรเลียหลายปีแต่ว่าไม่มีโอกาสมาตก มาวันนี้เราจะมา train น้องตกปลานะครับอุปกรณ์ของผมก็จะมี2คันครับผมคัน9ฟุตแล้วก็คัน8ฟุตนะครับ9ฟุตผมจะใส่รอกเบอร์2500นะครับไอ้8ฟุตผมจะใส่เบอร์พันให้น้องเขาเล่นนะครับ ตกแบบฟรีไล่สายวิ่งไม่ใส่ตะกั่วนะครับผม สาย main ก็จะเป็นสาย10ปอนด์นะครับต่อได้ FG Note นะครับ สาย shock lead 15ปอนด์นะครับ ขอเบอร์10ของกามานะครับผมเหยื่อกุ้งสดนะครับ ก็จะมีขนมปังเอาไว้อ่อยครับ มาตอนนี้ผมพร้อมนะครับมาครับลุย มาจับอาวุธ ไปเลยเดินไปเลย ฝังเหยื่อไว้นะก็ขนมปังนะหุ้มไว้นะครับ ที่ตกแบบนี้เหมาะสำหรับตกปลาทะเลนะครับตกน้ำจืดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะจะได้ตัวหรือเปล่า ตกสวายบ่อน่าจะได้ตัวอยู่
มีทำอะไรผิด
ตีใหม่ตีใหม่ตีตามพี่มาเนี่ย
โอ้บุปิวไป
มาใหม่แล้ว สวย
ตีแรง
หวังว่าจะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะพาน้องมาตกปลาวันแรก เวลาเราตีออกไปใช่ปะแล้วก็เก็บสายหน่อยให้สายมันตึงๆอยู่ตลอด เวลาปลาดึงเบ็ดนะมันสายมันจะวิ่งเร็วมากเลยปุ๊บปุ๊บแล้วก็วัดสวนได้เลย
ไอ้เราต้องเปิดล็อกไว้ไหม ไม่ต้อง
ไม่ต้องเปิดเพราะว่าเปิดแค่ตอนตีเหยื่อท่านแหละ
ได้
มันจะไม่เหมือนตกสปิวตกชิงเหลียวมันจะเห็นอาการทุ่นใช่ปะแต่ตกอันนี้เราต้องสังเกตสายเอา
ถ้ามันดึง
ใช่ถ้ามันดึงปุ๊บสายมันยุ วิ่งสวนไปเลยแล้วก็วัดสวน ต้องใช้เวลาหน่อยใจเย็นหน่อยตกแบบฟรีไลท์สายวิ่ง เขาปล่อยแล้ว โดนแล้วครับผม โดนแล้ว โดนแล้วครับ รอตั้งนาน ไม่ยอมมาด้วย อู้ตาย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 ไปโน้นไปโน้น สู้เบ็ดดีทาวาเล่ปลาห่างแข็ง นี่ครับเห็นตัวไหมครับ เห็นตัวไหมครับมาแล้วมาแล้ว นี่แหละครับที่เราตามหา นี่สวยสวย จะหาทางขึ้นกัน ขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า โหแรงดีมากตัวแค่นี้ ขึ้นตามน้ำดีกว่าง่ายดี นี่ครับผมขึ้นตามน้ำเลยง่ายดี นี่ แต้มแรกเรามาแล้ว ปลาตัวแรกของผมมาเลยครับ นี่เลย ไซส์ประมาณ1 กิโลนะครับผมดูฝ่ามือผมนะ ฝ่ามือเล็กเลย เป็นปลาชาวเล่นะครับผม เต็มปากกินลึกเลย โอ้ยแต้มแรกมาแล้ว เดี๋ยวอยากให้น้องเฟียสเจอเดี๋ยวจะรู้ ตอนเย่อปลาโอ้โหมัน feel มันสุดยอดมากเลย มาแล้วครับตัวแรก ไซส์ใหญ่อยู่นะเนี่ย ถือว่าใหญ่นะ โอเค มิตรหมายที่ดีได้แล้วครับ มาลุยกันต่อเฟียสต้องเจอ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว มาทางซ้ายครับมาทางซ้าย <laughs> โอ้ ครับครับ มันไปทางซ้ายไม่อยากมันไปเดี๋ยวมันโดนก้อนหิน วิ่งสวนมาในหมุนแบบนี้ นี่อยู่ข้างหน้าแล้วครับ เห็นตัวแวบๆแล้ว โน่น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 ไปโน่นแล้ว โอ้โหเข้าก้อนหิน เข้าก้อนหิน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เอาให้ลอยเอาให้ลอย เอาให้ลอยเอาให้ลอยไม่ยอมลอย เอาให้ลอย ขึ้นมาเลยไอ้หนู ไซส์กิโลไซส์กิโล นี่
สวย เลย
เกสต้องเอาตามไม่ทันนะ
หูยมือใหม่
เฮ้ยไม่เป็นไร เต็มปากก็ปากบนด้วย ท่านผู้ชมครับพี่นกของเราโดนไซส์ใหญ่
โอ้โห สุดจริง
ปาด
ตัวนี้
โอ้โหไซส์2พี่2 กิโลน่าจะมีตัวนี้
โอ้โหใหญ่มากอะ
มันแจ่มมาดูดิครับท่านผู้ชม
โอ้โห ฟีไลสายวิ่งฮะ
โอ้ฟรีไลท์สายวิ่งออสเตรเลียครับ แจ้วแจ้ว โอ้ใหญ่มากพี่เพิ่งเคยเห็นนะปีนี้เพิ่งเคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
ใช่ใช่
ไซส์นี้ผมนี่ประมาณกิโลหนึ่ง แต่ของอันนี้น่าจะ2 กิโลพี่ดูฝ่ามือ
โอ้ใหญ่นะเนี่ย
โคตรเล็กแหละ โอ้โคตรใหญ่เลยตัวนี้2 กิโล up ต้องมีครับตัวนี้นะ โอ้สุดยอด
โอ้ โห ว้าว
ต้องรีบลงครับอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้ร้อน
ร้อนครับอยู่ไม่ได้
ไม่มีเติมน้ำมัน
ปล่อยแล้วครับผมปล่อยแล้ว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  สายตึงสายตึงงัดเลยครับ นี่โอ้โหจะเข้าก้อนหิน ตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ โซเล่พี่ แต่มันไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะ undersize ตัวนี้ เต็มปากครับปากบนด้วย เป็นบ้านเราเนี่ยไม่เหลือ <laughs> แต่ที่นี่เราไม่ได้เราต้องทำตามกฎหมายครับ ปล่อยนะจ๊ะ ไปหนูไป
ทำยังไงทำไม่เป็น
ตั้งคันขึ้น เอาเดี๋ยวด้วยนกเฟียดได้ด้วยนะครับ เอาให้ได้นะ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เฟียดโดนแล้ว ผู้ blackfish ใหญ่มากบาโท
พี่จะไปหน่อยแล้ว
โอ้โหน้องเฟียสทำสำเร็จ เอาจนได้นะ blackfish
อุ้ย
ตกปลาทะเลครั้งแรกได้เรื่องแล้วครับ
วิ่งแรง
เอามือจับตรงเหงือกมันนะ เออนั่นแหละจับชูขึ้น สุดยอดเป็นไงบ้างตัวแรก
ตัวแรกดีใจ
ในชีวิตใน <laughs> ทะเลเหรอ
ตัวแรกเลย
เอาไปเก็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ เพิ่งเคยเห็น blackfish ใหญ่ขนาดนี้ ป้าท่านผู้ชมดู ยอดไปเดินนั่นไป เร็ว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 ปลาจะโดดลงน้ำ จับแน่นๆจับตรงคอมันเลยนั่นแหละ
นี่จับปลาไม่เป็น
นั่นแหละอยากเข้าไป ชูขึ้น ชูขึ้นมา นี่ ตัวที่สามน้องเฟียส
คู่หนูดี
ยอด
อุ้ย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 
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ ครับผมจะทำก้อยปลาทะเลนะครับผมก้อยปลาทวารี่นะ อันนี้เนื้อที่ผม แล่มาจาก ส่วนสันหลังนะครับแค่เนื้อสันหลังส่วนเดียว นี่ครับผมหั่นบางๆนะ นี่ครั้งแรกนะที่ทำนะครับไม่เคยทำมาก่อนนะ ถ้าเป็นปลา น้ำจืดผมไม่กล้ากินหรอกครับแบบนี้นะ แต่นี่มันปลาทะเลนะครับ ถึงกล้ากิน ท่านผู้ชมมาปรุงด้วยกันครับผม นี่เนื้อปลาสดๆ หอมแดงกับ พริกสดนะครับ ต่อไป เครื่องปรุงเราก็จะมี พริกป่นนะครับผม ป่นนะ เข้าไป พอประมาณครับผม น้ำปลานะครับ ปลา ลงไป นิดหน่อย ข้าวคั่วนะครับ ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับผม จัดไป อุ้ย ต้นหอมผักชีลงไป นี่ครับ มะนาวสักหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน โค้งนี่เลย นี่นะครับก้อยของเรา โอ้เรามาชิมนะผู้ชม หอมอะหอมข้าวคั่ว ตัดเปรี้ยวด้วยมะนาวนิดหน่อยนะ เนื้อหวานมาก หอมข้าวคั่ว ยอด มันมีเหรอ บรรยากาศโคตรฟิน ยอดจริง อันนี้เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะพี่ผมไม่เคยทำไอ้ก้อยนี่มาก่อน
อร่อย
ลองดูว่ามันจะเข้ากับ ทำพวกก้อยอย่างนี้ไหม ยังไงดอมยังไง
อือหือ
หอมมะนาวข้าวคั่วนะ
อร่อยเลยใช่
มะนาวข้าวคั่วพริกป่นโอ้โหโคตรเข้ากันอ่ะ
อร่อยอร่อย
ต้นหอมพี่ซัดไป
อร่อยเลยพี่เต๋า
เนาะ
อืม อย่างนี้นะแล้วก็ถ้ากึบสองกึบนะ
เนาะไอ้ผู้เขียวนะ
ใช่
ครับตอนนี้ท่านผู้ชมเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับเริ่มจะมืดแล้วดูท้องฟ้า คือเมืองซิดนีย์นะครับ เดี๋ยวถามความรู้สึกน้องเฟียสก่อน เฟียสรู้สึกยังไงมาตกปลาครั้งแรกที่พี่พามา
อยากมาอีก
อย่ามาอีก
อยากมาอีก
โดนไป3ตัวนะครับผมปลาไอ้ blackfish 1ตัวครับตัวใหญ่ๆแล้วก็ trevally ใหญ่นะครับแล้วก็ไอ้ bream นะครับ bream ที่ผมปล่อยไป ไปดูผลงานน้องเฟียสน้องเฟียสได้2ตัวนี่เพิ่งตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ไอ้ blackfish ที่ผลงานผมนะครับ2ตัวนะ ไซส์กิโลทั้งนั้นเลยนะครับ ถือว่าหมานะครับผมทริปนี้ก็ถือว่าพาน้องเฟียสนะครับมาตกปลาครั้งแรกที่ออสเตรเลียนะครับผมได้ น้องเขาได้3ตัวนะครับปล่อยไป1แล้วก็ได้2ตัวตัวใหญ่ๆนะครับผม โอเคก่อนจะจากกันไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง YouTube เล็กๆของผมด้วยนะครับเพื่อจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทำเมนูเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับ ใกล้จะมืดแล้วต้องเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย ผลงานโดยรวมในวันนี้ครับ4แต้ม หลุดขาดไม่นับนะครับปล่อยก็ไม่นับ ไซส์ขออนุญาตเทียบกับฝารองเท้าผมนะ ใหญ่มากอ่ะดูฝ่ามือผมนะ ไซส์แต่ละตัว blackfish อันนี้ปลาลู